นี่เราก็จะไปหาพี่โก๋นิวจัดว่าเด็ดนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ มาได้สักพักแล้วทุกคนตอนนี้เราก็จะไปหาพี่โก๋นิวอะไรทุกคนไปขอถ่ายรูป เราจะไปไหนครับ
ไปหาโก๋นิวจากวัดเด็ดนะครับ
เนี่ยวัยรุ่นไทยสั้นไทยประเทศไปเลยบัว
ลงฟุ้งมาใช้ฟุ้งมา
ไทยผาเทพพูดอะเจวิวเพิ่นน่ะเจวิวแล้วเนาะ สติ๊กเกอร์เบิร์ดแล้วไหมครับเบิร์ดเบิร์ดเอามาน้ำไหลไหม คนอื่นมามี บอครับเดี๋ยวงานหนางานหนางานหนาเดี๋ยวมา
วันที่สิบห้าเจอกันใหม่ครับ
บอไปหาไปหาคนนี้กัน
เขื่อนไม่รุ่นเขื่อน มีมีมีห้าสามแรงๆไหมครับไปรุ่นเขื่อน
วัยรุ่นห้าสามทรงเทวดาตัวน้อยมีแรงๆบอสเด้ แต่เพิ่นอยู่แพ้เด้ บรรยากาศคอสสุดอะครับ
ไม่ได้น้ำมันหมดตัวได้เด่น
อ่ะ เพิ่นก็อยู่ชนบทด้วยกันเด้ ตัวอย่างกล้องตกตัว แล้วคนเดินชมชมชิวๆชมชิวๆครับผม แม่งกูถึงตำรวจเลยสัตว์
ประกัน
พูด
อ่ะฮะ
อ่า
อ๋อองค์ใดเนี่ยเออ
มึงถ่ายรูปคนนี้ไว้
ที่ใส่
อ๋อแล้วไม่ได้ยินอีกเหรอ นี่อะไรวะ
ทางคุณครับ
นี่นะคะ
ใช่ใช่
โบกุยาท่า
ไทยไทยน้ำเล่าไหม
ให้ไปเลยก่อน ตอนนี้เราก็จะไปหาพี่โก๋นิวจัดว่าเด็ดนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ มาได้สักพักแล้วทุกคนตอนนี้เราก็จะไปหาพี่โก๋นิวอะไรทุกคนไปขอถ่ายรูป ไปยังก่อน เอาใช่บ้างเอาปะ มาแล้วเบื่อ มันมีขาจับไงมันนี่ตกมา จาน จาน เราจะไปไหนครับ
ไปหาโก๋นิวจากวัดเด็ดนะครับอืม
เงียบ วัยรุ่นไทยสั้นไทยประเทศไปเลยบัว
ลงฟุ้งมาใช้ฟุ้งมา
ไทยผาเทพพูดอะเจวิวเพิ่นน่ะเจวิวแล้วเนาะ อ๋อสอบ
เพื่อนเพื่อนใส่เราดิใส่เนี่ยผม
ยะบ่า ท่องอ่ะ ท่องเที่ยวบ่
ท้องกว่าไหม
เดี๋ยวละหาที่บาทตลาดเลย
ว่าจะปวด
โอ้ ร้อนนะคนแต่ว่ามันมันมันก็แบบว่า แบบว่ามีคึมๆหน้าฝนแบบหน้าฝนจะตกนะคนแต่ว่าเรา จอดรถกับพี่โก๋นิวนะทุกคน สติ๊กเกอร์เบิร์ดแล้วไหมครับเบิร์ดเบิร์ดเอามาน้ำไหลไหม บอครับเดี๋ยวงานหนางานหนางานหนาเดี๋ยวมาให้
ที่สิบห้าเจอกันใหม่ครับ
นี่ บอไปหาไปหาโกนิวกัน ไปหาพี่โกนิวอันไหนทุกคน มันนี่ตก
วัยรุ่นเขื่อนวัยรุ่นเขื่อน มีมีมีห้าสามแรงๆไหมครับวัยรุ่นเขื่อน
วัยรุ่นห้าสามทรงเทวดาตัวน้อยมีแรงๆบอสเด้อ เฮ้ยเพิ่นอยู่แพ้เด้อ
แต่น้องนุชอ่ะ
นี่นะคนพี่โกนิวอยู่แพ้นี้แหละมึงอย่าอายเพิ่นนะวะ เพื่อนสิบอกมึงบอกได้อ่ะมึง ทำไมเพิ่นอยู่เทิงเลย
ไทยบ่ไทยเห็นกูเด้ กูอยากเขากล้อง
โอ้โหโดน ถึกตัวมันเนาะเอา
หลุดเชื้อไปหนึ่งครับ
คุณอาแล้วอยู่เทิงเปิดเปิดประตูอยู่นะ ร้อนมากเลยรถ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 แค่รถรถรถ ตื่นเต้นวะทุกคน
เอาขากันดี
ท่านในหอดไปอยู่บักอันนี้บักแท่นตัวมันมาเราอยู่เทิงหมดเลย
อยู่ได้ยังไงอันเรา เรานั่งอยู่มึงนี้ นั่งฟังขวา
ทุกคนตื่นเต้นมากเลยวะ
โอ้เสียบท้องเลยว่ะ กินเหล้าขาวบวกเดียว
ใช่ป่ะเพื่อนเอาละครับกินเลย
เอิ้นหอยไปหาไป
บรรยากาศคอสสดอะครับ
ไปเด่นน้ำมันบุโดนได้เด่น
อ่ะ เพิ่นก็อยู่ชนบทด้วยกันเด้อ ตัวอย่างกล้องตกตัว ทุกคนเดินชมชมชิวๆชมชิวๆครับผม หลังจากที่เราโดนตำรวจเย็ดแม่งกูถึงตำรวจเลยสัตว์ ขอโทษ อ่า
อ๋อองค์ใดนะเออมัน
มึงถ่ายรูปคนนี้ไว้
อยู่ไส
อ๋อแล้วไม่ได้ยินนี่สิ
ไอ้มันจะไปใส่
นี่ไหนวะ
ทางพูนทางพูนมึงอ่ะ
อ้ามเถอะ
คือนานมาดิ
ถ้าไปนั่งอันนั้นอยู่
สั่งไม่ไอ้มานั่งเหีย
เราให้ถ่ายรูปเราอยู่
ไทยไม่ไอ้
ถ่ายรูปไป
ไทยเราดิผมอะไทยผมเรานั่งอยู่เนี่ย
ไปโบ
จ้า อ้าว
โบกูอยากได้น้ำเล่า
โอ้ทีละคนเลยดิไทยว่าไปก่อน
นี่นะคะ
ได้ได้
โบกูอยากถ่าย กูก็อยากถ่ายดิ
มีห้องแต่ว่าพี่เดี๋ยวแบบ นี่คนกำลังจะถ่าย
ต่อคิวต่อคิวคิวยาว
ถ่ายไหมไอ้ถ่ายน้ำเล่าไหม
หนึ่ง
ไอ้ไอ้
อ่ะ
เอาคือบ่ไทยตัวมาหัน
โอ้ไทยไหนน่ะ เดี๋ยวบองกูไทยเอง เดี๋ยวมันเบิ้งไง เบิ่ง
โอ้
อยากอาย
ยังคือมั่วแท้
มันดำเนาะ
มันบ่ดำดอก
หรือว่าแบบมันเบิด ใช่พี่โก๋นิวไหมคะเนี่ย
ใช่ครับผม
มาเที่ยวเหรอพี่
ใช่แล้วย้อนแสงนิดนึง
โอ้ขอบ่รอให้เว้ย
คนเยอะมาก
เบิ่งดูจักหยัง เอาไหมเนี่ย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ก็เหลือจะกลับแล้วทุกคนก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปคลิปนี้ก็ทริปแบบตำรวจไล่นะทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน คลิปหน้าจะไปไหนก็คอมเมนต์บอกได้ทุกคนไปแล้วจะกลับแล้ว เดี๋ยวนี่ทุกคนให้ดูบรรยากาศคนอย่างเยอะเลยฮะ ยัง ยี่แส เออ
ใครอ่ะ
นี่นะทุกคนก็ นี่นะคนรถพี่โก๋นิวก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยช่วยเป็นกำลังใจนะทุกคนนะทุกคนนี่เราพาชมดูรถพี่โก๋นิว ชมดูใกล้ๆเลย โอ้ย วัยรุ่นห้าสามท้ายสั้น อันนี้น่าจะเป็นมีโอนะทุกคน มีโอ อันนี้อันนี้รถผู้ใดก่อนรถอันเด้อ รถพี่อันซูเปอร์ซิ่งนะทุกคน โคตรสุดอ่ะโคตรสุดอ่ะ ไปว่าครับอ่ะ